พาอึ้ง ซูบินเทียบภาพก่อนหลังลดน้ำหนัก ความแตกต่างชัดเจน เป็นเน็ตไอดอลสายกินจากประเทศเกาหลี ที่โด่งดังอย่างมากในช่อง YouTube และโลกออนไลน์สำหรับสาวยางซูบิน ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนที่ติดตามเธอนั้น จะเห็นว่าซูบินมีรูปร่างที่หนา แต่หลังจากนั้นได้ผันตัวเอง เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกิน เข้าฟิตเนสปั้นหุ่น และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะซูบินในตอนนี้น้ำหนักลดลงไปเยอะมาก แถมหุ่นยังเพรียวและเฟิร์มจากเมื่อก่อนเยอะมาก ภาพล่าสุดที่เธอได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวนั้น เป็นการนำภาพมาเทียบกัน ภาพซ้ายคือภาพก่อนลดน้ำหนัก และภาพขวาคือภาพปัจจุบันของเธอ โดยจะเห็นว่าสองภาพนี้แตกต่างกันอย่างมาก